คนที่สู้ชีวิตดิ้นรนทำมาหากิน เพื่อมีทรัพย์สินเงินทอง ถือเป็นการสร้างฐานะของคนทางโลก เพื่อให้เกิดความมั่นคง แต่บางคนมองไปว่าคนนั้นโลภ การต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ได้ทรัพย์มาอย่างถูกต้องสุจริตตามกรอบกติกาของสังคมและบ้านเมืองนั้นๆ ไม่ใช่การกระทำผิดศีล ที่สำคัญไม่ใช่ความโลภ ถ้าความอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตคือความโลภ บนโลกนี้คงมีแต่คนโลภไปกว่าค่อนโลก ความอยากรวยจึงไม่ใช่ความโลภแต่อย่างใด หรืออย่างที่หลายคนเข้าใจ แท้จริงแล้วลักษณะของความโลภเป็นอีกอย่างหนึ่ง คือของที่ไม่ใช่ของเรา แต่เราปรารถนาอยากได้มาเป็นของเรา โดยที่ของนั้นมีเจ้าของอยู่แล้ว แบบนี้เพียงแค่คิดก็โลภแล้ว ยิ่งดิ้นรนไปหาวิธีการต่างๆ ยิ่งทำให้ความโลภครบสมบูรณ์มากขึ้นไปอีก ทำแบบนี้ต่างหากถึงเรียกว่าโลภมาก อย่าดูถูกสิ่งที่เล็กและคนหนุ่มสาว ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ เหมือนที่คนรุ่นก่อนๆชอบบอกว่าอายุ สี่สิบ ปีคือเริ่มต้น แต่ในยุคใหม่นี้ การเริ่มต้นตอนอายุ สี่สิบ มันช้าไปก้าวหนึ่งเสียแล้ว คนรุ่นใหม่เก่ง เรียนรู้เร็ว ไหวพริบดี มีความจำเป็นเลิศ ลองดูอย่างเจ้าของ Facebook หรือมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก อายุไม่เท่าไหร่ก็ประสบความสำเร็จในชีวิต ร่ำรวย มีชื่อเสียง เป็นเจ้าของ Facebook ที่เชื่อมเอาคนทั้งโลกมาเป็นเพื่อนกัน ดังนั้นคนรุ่นหนุ่มสาว ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณวางเป้าหมายที่ชัดเจนและมีโมเดลที่ทำได้จริง พระพุทธเจ้าทรงเคยตรัสกับกษัตริย์องค์หนึ่ง ถึงเรื่องที่ไม่ควรดูหมิ่นดูแคลนสิ่งที่เล็กน้อยว่าไม่สำคัญ พระองค์ตรัสดังนี้ อย่าดูแคลนกษัตริย์ว่าเป็นเด็ก อย่าดูแคลนงูว่าตัวเล็ก อย่าดูแคลนว่าเป็นไฟกองเล็ก อย่าดูแคลนว่าเป็นพระภิกษุหนุ่ม ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ แต่อยู่ที่ความตั้งใจและทุ่มเท เพื่อไปสู่เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ไฟที่เริ่มจากกองเล็กก็สามารถขยายเป็นกองใหญ่ได้ กษัตริย์อายุน้อยก็ไม่ควรดูถูก งูตัวเล็กก็มีพิษได้ พระภิกษุหนุ่มก็สามารถบรรลุธรรมและสำเร็จมรรคผลได้ คนธรรมดาอย่างคุณก็สามารถที่จะสำเร็จได้เช่นเดียวกัน